สาวก Civic ซะหน่อยนะคะ จัดมาให้1คันสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ จัดทรงมาพร้อมเรียบร้อย ไม่ต้องควักตังในกระเป๋า ซื้อของแต่งเพิ่ม เพราะคันนี้จัดหนักจัดเต็ม สีภายในของเขานั้นสปอร์ตมากๆเลยนะคะ สีดำตัดสีแดงนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ ที่นี่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า 300 คัน มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ หลายสไตล์มากๆเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะ น้องเบนไม่ได้มากับสายอีโคคาร์นะคะ แต่ว่าเอาใจ สาวก Civic ซะหน่อยนะคะ จัดมาให้1คันสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ จัดทรงมาพร้อมเรียบร้อย คันนี้บอกเลยเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่อยากได้ Civic สักคันสวยๆ ที่ไม่ต้องควักตังในกระเป๋า ซื้อของแต่งเพิ่ม เพราะคันนี้จัดหนักจัดเต็มของแต่งไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในมาให้พร้อมขับเลยนะคะคันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าเป็นโฉมไหนปีไหน เพราะน้องจอดอยู่ด้านหลังนี้เองนะคะ นี่ขออนุญาตนำเสนอแบบภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ HONDA CIVIC FC 1.8 EL ปี 2017 สีขาวคันนี้สวยยอดนิยมมากๆเลย จะเห็นได้ว่าสิ่งที่แตกต่างจากเดิมเลยนะคะ ก็คือตัวกระจังหน้าของเขา กระจังหน้าของเขาเนี่ยของเดิมสเปคเดิมเป็นสีโครเมียม เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นตัว RS นะคะ ก็คือเป็นสีดำ กระจังหน้าเป็นสีดำเหมือนตัว RS นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แบบนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าอุ้ยชุดแต่งเขานี่จัดหนักจัดเต็มอย่างที่บอกเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบถอดออกได้นะคะ มาค่ะมาเรื่อยๆ ด้านข้างจะเห็นว่าตรงซุ้มล้อด้านข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวมาให้ทั้งสองข้างนะคะล้อแม็กแอลลอยขอบ 18 แต่งมาให้เกือบเต็มซุ้มล้อเลย แต่แต่งมาสวยจริงๆนะคันนี้นี่สเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอกนะคะ มีลิ้นข้างมาให้ด้วย ในส่วนของนี่นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้าง ตรงนี้ก็แต่งมาให้เช่นเดียวกัน กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบอย่างที่น้องเบนบอกคือถอดออกได้ในส่วนของมือจับนะคะ มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะ ก็จะมีการแต่งมาเรียบร้อยให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอย่างที่บอก มีคิ้วกันศาสตร์มาให้ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้ แล้วก็มีอะไรมาให้อีกนะคะ นี่ในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายก็แต่งมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน ด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์ตัว H ของ Honda มาให้แต่งมาเช่นเดียวกันนะคะ ในขีดของตรงนี้จากสเปคเดิมไม่มีนะ แต่ว่าตรงนี้แต่งมาให้พร้อมสปอยเลอร์หลังเท่ๆแบบนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ และนี่เลยนะคะ นี่เลยด้านล่างนะคะ ก็แต่งมาเช่นเดียวกันนะคะ สีโครเมียมเช่นเดียวกัน มา เดี๋ยวน้องเบนจะเปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ เปิดจากกุญแจเลยนะคะ กดค้างนี่ นี่ด้านท้ายของเขาเนี่ยมีทั้งความกว้างและความยาวและความลึกนะคะ จุของได้แบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถเก๋งซีดานที่มีตัวรถค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้คันนี้ บอกเลยนะคะว่าสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ออปชั่นด้านในก็ครบเช่นเดียวกัน ถัดต่อไปนะคะในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของฝั่งคนขับและฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อเลย รถล็อก มาในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ คันนี้หุ้มเบาะหนังแท้มาทั้งคันนะคะ โทนสีรถภายในตัวรถเป็นสีดำนะ แต่เจ้าของเดิมน่ะได้มีการตกแต่งในส่วนของพรมด้านล่างเป็นสีแดงนะ คันนี้เจ้าของเนี่ยดูแลรักษารถเป็นอย่างดี และการแต่งรถนี่บ่งบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบในส่วนของการแต่งรถมากๆเลยนะคะ อย่างที่น้องเบนบอกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านนอกหรือว่าด้านใน คันนี้แต่งมาสวยๆ แต่งมาเยอะมากๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะ บางคนอาจจะบอกว่าแต่งเยอะเกินไปตรงนี้ถอดได้นะคะ แต่งมาเยอะมากๆนะคะ คันนี้ กับราคาที่น้องเบนขายวันนี้ไปพร้อมชุดแต่งคุ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับค่ะ นี่ สีภายในของเขานั้นสปอร์ตมากๆเลยนะคะ สีดำตัดสีแดงนะคะ แต่งมาเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมขับพร้อมใช้งานขาดอย่างเดียวคือขาดคนขับนะคะ ออปชั่นด้านในเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะ ในส่วนของ Honda ทำมาไม่ผิดหวังนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย multifunction ครบเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบออโต้ขับง่ายนะคะ เครื่องยนต์ที่ 1.8 EL นะคะ น้องเบนขออนุญาตเข้าไปนั่งให้คุณผู้ชมได้ดูกัน <coughs> เราจะเห็นว่าในส่วนของภายในตัวรถเนี่ย เวลาที่เรานั่งเนี่ยเขาจะมีความ slope ต่ำมากๆ เพราะถูกออกแบบมาให้เป็นรถทรงสปอร์ต รถซิ่ง ขวัญใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่าค่ะ นี่ ของเล็กๆน้อยๆที่คุณผู้ชมมองข้าม แต่คันนี้ไม่เคยมองข้ามทุกจุดเล็กๆน้อยๆมาให้จริงๆนะคะ รถปี 2017 ค่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งมาแค่ 86,098 กิโลเท่านั้นเองนะคะทุกคน รถปี 2017 เฉลี่ยแล้วอ่ะแต่ละปีวิ่งประมาณ 14,000 กิโล ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆนะคะ รถจอดค่ะ รถวิ่งน้อย ในส่วนของออปชันนะคะ ก็มาให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ มีกล้องมองหลัง มีระบบเซ็นเซอร์มาให้ ในส่วนของแอร์ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อทุกอย่าง ฟังก์ชันคือคันนี้ครบ ครันพร้อมใช้อย่างที่บอกนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องเดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูกันค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเนาะไปดูกันเลย มาค่ะ ห้องเครื่องค่ะ จากที่เห็นนะคะว่าตัวบอดี้เขาค่อนข้างที่จะแต่งมาเยอะมากๆเลย แต่ห้องเครื่องคันนี้ไม่ได้ถูกตกแต่งไม่ได้ถูกตัดต่อมาแต่อย่างใดนะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆค่ะ เดิมจากโรงงาน สีแต้มจากโรงงานทุกจุดยังมีนะคะน็อตยังไม่เคยขยับเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงน็อตด้านล่าง คันนี้อยู่ครบเรียบร้อยคานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมนะคะคันนี้สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์นะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 VTT อะไรวะ
1.8 iVTEC
เครื่องยนต์คันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 iVTEC ก็คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะคะกับตัว HRV นะคะ ก็แรงม้าก็จะได้มาเท่ากันเลยนะคะ ก็คือ 141 แรงม้านะคะ นี่อยู่ที่ 1,799 ซีซีนะคะ สมรรถนะในการขับขี่ถ้าได้ฟังขนาดนี้แล้ววิ่งต่างจังหวัดนี่สบายๆเลยนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยถ้ารถเครื่องยนต์ขนาดนี้ประหยัดน้ำมันหรือเปล่านะคะคันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะรองรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น E20 85 นะคะเบนซิน 9195 ได้หมดเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยซิ่งด้วย เร้าใจด้วยนะคะ กับคันนี้ Honda Civic 1.8 EL นะ ปี 2017 คันนี้ ขอสรุปเลยนะคะว่าน้องเบนขายที่ราคา 699,000 บาท 699,000 บาท คือไปพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ นี่ เครดิตดี ฟรีดาวไปได้เลย ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือน เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยาก อาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ หรือเรามีบริการไฟแนนซ์ที่หน้าบ้านเลย จัดส่งรถได้ทั่วประเทศเลย หรือมีส่วนไหนจุดไหนที่น้องเบนอธิบายไม่ละเอียดไม่ชัดเจน เครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้ยินนะคะ แอดไลน์มาหรือโทรมานะคะที่เบอร์ 094-109-1164 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ ทักมาโทรมาบอกน้องเบน ขอดูจุดนี้จุดนี้หน่อย น้องเบนจะถ่ายวิดีโอให้ดูพร้อมกับรูปภาพส่งให้ดูนี่ หรือใครอยากเข้ามาดูตัวจริงมาได้เลยนะคะ ทักหาน้องเบนเลยวันนี้พี่จะเข้ามาดูรถน้องเบนพร้อมเดี๋ยวเตรียมรถให้พร้อมพร้อมบริการ อย่างแน่นอนนะคะ นี่ฝากไว้ด้วยนะคะกับคันนี้นะ HONDA Civic FC 1.8 EL ปี 2017 คันนี้ไมล์ยังไม่ถึงแสนเลยของแต่งเพียบขนาดนี้ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไปได้เลยนะคะ โทรหาย้ำอีกรอบนะคะที่เบอร์ 094-109-1164 สำหรับวันนี้น้องเบนไปแล้วนะคะ กับรถสวยๆ คันนี้ช้าอดนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ